แจ้งข่าวเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ ธันวาคม หกหก ครับ แจ้งข่าวสารสรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันนะครับ ท่านใดมีคำถามข้อสงสัยหรือต้องการแจ้งข่าวกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ ธันวาคม หกหก ครับ มีความคืบหน้าของของขวัญปีใหม่ปี หกเจ็ด ปีหน้านี้นะครับ เบื้องต้นจะมีประมาณดังนี้ครับผม คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้บอกข่าวดีว่าอาจจะมี ข่าวดีแน่นอนเกี่ยวกับการลดค่าไฟฟ้า รวมถึง ความคืบหน้าของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยังคงต้องเร่งดำเนินการให้ทันใช้สิทธิ์กันในเดือนพฤษภาคมปีหน้าปี หกเจ็ด นะครับ ส่วนผู้ที่จะเดินทางข้ามจังหวัดนะครับในช่วงก่อนหรือหลังปีใหม่นะครับนี้จะมีส่วนลดค่าโดยสารให้นะครับสำหรับคนที่เดินทางด้วยรถบขส ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม และวันที่ สี่ถึงแปด มกราคมช่วงปีใหม่นี้นะครับ จะมีส่วนลดค่าโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าตั๋วโดยสารไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ ซื้อตั๋วได้ทางออนไลน์หรือที่ตู้จำหน่ายตั๋วของบขสนะครับผม ส่วนของขวัญปีใหม่เพิ่มเติมจะมีอะไรกันอีกบ้างนั้นนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า ธันวาคม หกหก จะมีการโอนเงินค่าตอบแทน อสม อสส ยังรับเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนการจะขึ้นเงินขึ้นเงินเดือนนะครับ ค่าตอบแทน อสม เป็น สองพัน บาทนั้น คาดว่าจะ เริ่มในเดือนพฤษภาคมปีหน้าปี หกเจ็ด นะครับ และถ้าหากได้รับเดือน สองพัน บาทในเดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ปีหน้า ก็จะมีตกเบิกให้ เจ็ดพัน บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกหก จนถึงเดือนเมษายน หกเจ็ด เจ็ดพัน บาท ถ้าได้ตกเบิกในเดือนพฤษภาคมปีหน้าปี หกเจ็ด นะครับ ทั้งนี้ก็จะรอประมาณเดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ในการขึ้นเงินเดือนเป็น สองพัน บาท รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม ธันวาคมนี้ยังรับเหมือนเดิม หนึ่งพัน บาทสำหรับค่าตอบแทน อสม อสส สิบห้า ธันวาคมนี้รับพร้อมกันทั่วประเทศครับ บางท่านก็โดนหักค่าฌาปนกิจไปนะครับผม ถ้าเงินเข้าหรือไม่อย่างไรเท่าไหร่ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้สำหรับค่าตอบแทน อสม อสส ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนตารางโอนเงินนะครับในช่วงที่เหลือของเดือน ธันวาคมนี้นะครับผมก็จะมีส่วนของเงินผู้พิการ สองร้อย บาท สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเข้าพร้อมเพย์ สิบสาม หลักของบัญชีธนาคารผู้พิการในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ และเงินสงเคราะห์บุตรของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า อยู่ที่ แปดร้อย บาท โอนช่วงสิ้นเดือนครับ รวมถึงประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม สองร้อย บาท โอนสิ้นเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกหก นี้ครับผมสำหรับข่าวต่อไปเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยครับ แจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพ หลอกให้ติดตั้งแอปดูดเงิน อันตรายมากๆท่านผู้ชม อาจจะมีการพูดคุยและแอบอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังบ้าง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วอ้างเงื่อนไขต่างๆ หลอกให้เราโหลดแอป หรือใส่ username password รหัสผ่านของแอปดังกล่าว หลอกขอเลข โอ ที พี บ้าง หลอกสแกนใบหน้าบ้าง อันตรายมากๆครับ หรือว่าหลอกขอข้อมูลส่วนตัวด้วย อันนี้ระมัดระวังกันอย่างสูงสุดนะครับผม อย่าหลงเชื่อและให้ข้อมูลใดๆ หรือดาวน์โหลดแอปดังกล่าวอย่างเด็ดขาดครับ หากมีข้อสงสัยคำถามนะครับ สามารถแจ้งความออนไลน์กันได้ที่สายด่วนนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แจ้งความออนไลน์เกี่ยวกับการถูกหลอกจากมิจฉาชีพนะครับ มีคำแนะนำนะครับว่าหากเป็นลิงก์ที่แปะไว้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าที่ใต้วิดีโอคลิปที่ผมแนะนำอันนี้ไม่ต้องกังวลท่านผู้ชม สามารถคลิกกันได้ทั้งลิงก์สั่งซื้อสินค้าหรือว่าลิงก์เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ที่จะมีวิธีการแนะนำก็เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ครับเข้าไปดูกันได้ไม่มีปัญหาปลอดภัยนะครับ สำหรับข่าวต่อไปเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศช่วงนี้นะครับยังมีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนบ้างเล็กน้อยนะครับขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันไว้ด้วยครับผมและระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยครับทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสครับยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสครับส่วนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียสครับผมภาคเหนือยังมีฝนเล็กน้อยด้วยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับส่วนทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรครับผมทางภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยก็ระมัดระวังกันด้วยครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรอากาศหนาวเย็นนะครับหรือไม่ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมส่วนตัวผมอยู่จังหวัดลำพูนอำเภอแม่ทาก็ปรากฏว่าอากาศเย็นสบายท่านผู้ชมเช้าเช้าเย็นสบายยังไม่หนาวเท่าไหร่แต่ยอดดอยน่าจะอุณหภูมิหนาวกันอยู่นะครับพื้นที่ของท่านฝนเป็นยังไงกันบ้างอากาศหนาวแล้วหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ข่าวสารก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ส่วนข่าวเกี่ยวกับการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาก็แต่ละธกสก็มีการจ่ายนะครับที่ตามตารางโอนเงินของสาขาธกสใกล้บ้านท่านนะครับ ท่านใดที่ตรวจเช็คเว็บไซต์ทางเว็บไซต์ธกสแล้วปรากฏรายละเอียดของเงินค่าสนับสนุนบริหารจัดการข้าวนะครับ ปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด อันนี้ก็รอรับในการโอนเงินตามตารางโอนเงินของธกส แต่ถ้าหากข้อมูลยังไม่ขึ้นบนเว็บไซต์นะครับ ก็ลองติดต่อที่เกษตรตำบลหรือว่าเกษตรอำเภอดูได้ว่ามีการแจ้งข้อมูลไปแล้วหรือไม่อย่างไร รวมถึงการเช็คสถานะ เบื้องต้นของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในของ e-farmer นะครับ ก็จะมีส่วนของรายละเอียด ในการส่งข้อมูลของเงินช่วยเหลือชาวนานะครับ ไปยังธกสแล้วหรือไม่ อันนี้ก็สามารถเช็คได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริม กรมส่งเสริมการเกษตร e-farmer นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่เพิ่งจะส่งข้อมูลนะครับ หรือว่าเพิ่งเซ็นประชาคมหมู่บ้าน หรือที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์การส่งข้อมูลรอบต่อไปของกรมส่งเสริมการเกษตรส่งไปให้ธกสจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก นี้ครับ และจะมีการอัปเดตสถานะบนเว็บไซต์ธกสแล้วก็จ่ายเงินรอบต่อไป ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปสำหรับรอบเดือนของอ่ารอบต่อไปในการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนานะครับ ทั้งนี้จะมีการส่งข้อมูลให้เรื่อยๆ เดือนละหนึ่งครั้งของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะส่งข้อมูลให้กับธกสแล้วก็จะมีการจ่ายเงินทุกๆสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็การจ่ายเงินนั้นก็คือจะเกิดขึ้นตลอดช่วงทั้งเดือนในแต่ละ ธกสแต่ละสาขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ถ้าหากท่านสถานะพร้อมแล้วก็ลองสอบถามตารางโอนเงินที่ธกสใกล้บ้านท่านได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมข่าวสารเพิ่มเติมก็จะประมาณนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สู้ๆกับการทำงานวันนี้กันด้วยครับ สวัสดีครับ